โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ ห่างหายไปหลายวัน คลิปนี้เป็น EP ที่ 4 กับการที่เราจะมาทดสอบคลิปต่างๆ ว่าทำได้จริงหรือหลอก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ โอเค เราไปดูคลิปแรกกันเลยดีกว่า จากที่เราเห็นกันเนี่ยคือเขาเนี่ยทำการโดดบนหลังคาแล้วก็ปิดเน็ตนะครับ แล้วก็กระโดดลงไปเพื่อเก็บปืน แล้วก็เขาเนี่ยเปิดเน็ตอีกครั้ง แล้วก็ตัวเขาเนี่ยจะกลับมาที่เดิม แล้วก็จะมีปืนติดมาด้วย เฮ้ยมันทำได้จริงเหรอเนี่ยอันเนี้ย ถ้าทำได้จริงอันนี้โกงเลยเนี่ย โอเค เมืองเมื่อกี้เนี่ยน่าจะเมืองนี้แหละ เฮ้ยลง โอเค โอเค เดี๋ยวผมจะทำการปิดเน็ตก่อนนะครับ ปิดเน็ต โอเค ปิดเน็ตปุ๊บ ผมกระโดดลงไปเก็บปืน เก็บปืน แต่มันเก็บไม่ขึ้นนะทุกคน โอเค เมื่อกี้เหมือนเขาจะเปิดแล้วก็เก็บ เก็บ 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 อ้าว อ๋อ โอเค เอาใหม่ เอาใหม่ เมื่อกี้ผมเก็บนะ ผมรู้ว่าผมเก็บไม่ โอเค ตอนนี้ปืนยังไม่ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเอาใหม่ เมื่อกี้อ่ะ โอเค ปิดหน่อยก่อน แล้วก็มันต้องเก็บตอนเปิดป่ะ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการเปิดเน็ตแล้วก็เก็บ เก็บ เก็บ อ๋อ โอเค ผมรู้ละ ผมว่าผมทำช้าไป ผมต้องลงไปแล้วก็เก็บเลย โอเค ปิดเน็ตก่อน แล้วก็ลงไป ก็เปิดเน็ต แล้วก็เก็บ โอเค โอเค เมื่อกี้ก้มเก็บแล้วนะครับ จะได้ปะ ก็ไม่ได้นี่หว่าทุกคน ผมว่าไม่ได้ว่ะ ผมว่าถ้าทำได้มันก็โกงไป อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองอีกรอบนึง หรือว่าเราต้องใช้เน็ตโทรศัพท์เกี่ยวปะ ผมว่าก็ไม่เกี่ยวแหละ โอเค เดี๋ยวผมสลับให้มันเป็นเน็ตโทรศัพท์ก่อนนะครับ ผมว่าไม่เกี่ยวแหละ โอเค ตอนนี้เชื่อมต่อแล้ว ผมทำการปิดเน็ตแล้วก็ลงไปเก็บ เปิดเน็ต แล้วก็เก็บ เก็บ โอเคสรุปทำไม่ได้นะครับ โอเคเราไปกันต่อกับคลิปที่2กันเลย คือเมื่อกี้เหมือนมีหน้าต่างอะไร อยู่หน้าจอของเขานะ ให้เข้าไปตรงนี้เปิดซูมแล้วก็นี่ไงจะมีหน้าต่างตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็ไงต่อ โอเคเลื่อนได้ นี่ไงปรับ อันนี้คือปรับซูมเพื่อ ESK อันนี้คือไม่ต้องมีสโคปไกลเลยเนี่ย แต่อันนี้เหมือนจะเป็นเฉพาะของ iOS ป่ะ ถ้าเป็น Android เนี่ยผมไม่แน่ใจนะ โอเคผมเอาตรงนี้แหละ โอเคคือเขาเนี่ยการเข้าถึงแล้วก็ซูมใช่ป่ะโอเคแล้วก็เปิดของผมซูมมาให้เลยว่ะของผมไม่มีหน้าต่างอย่างของเขานะซูมแบบอ๋อนี่ไงผมลืมปรับตรงนี้ซูมแบบหน้าต่างโอเคขึ้นมาละขึ้นมาแล้วทุกคน นี่ไงทุกคน โง่ตั้งนาน เอาแล้วทำไมเป้าผมไปอยู่ตรงนู้นวะ อ๋อโอเคโอเค เฮ้ยทุกคนมันก็ใช้ได้นะ อันนี้คือนี่ไงแล้วก็ปรับระดับ แต่ของผมจะเบี้ยวเนี่ยวะไม่อยู่กลางจอ ถามว่าใช้ได้ไหม มันก็ใช้ได้แหละ ให้ทุกคนดู ทุกคนว่ามันใช้ได้ปะ แต่ผมรู้สึกว่ามันลำบากในการใช้มากเลย เนี่ยเห็นปะ คือมันก็ใช้ได้แหละทุกคน โอ้โหแต่คือมันใช้ยากโอเคสรุปก็คือทำได้นะครับก็ลองทุกคนลองไปทำดู อ๋อนี่ไงตรงกลาง โอเคสรุปก็คือทำได้แหละแต่มันใช้งานยากมาก ผมไม่แนะนำว่ะ โอเคต่อไปเป็นคลิปที่3เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันก่อน โอเคจากที่เราเห็นกันเนี่ยคือเขาเนี่ยไอตัวแรกที่กระโดดลงไปเนี่ยคือเขาน็อกนะแต่คนที่2เนี่ยคือเขาเนี่ยกระโดดต่อยต่อยต่อย แล้วก็ พอลงไปปุ๊บเนี่ยเขาไม่ตายทุกคนแล้วก็เลือดเขาเนี่ยเหลือนิดนึง ต้องเล็งให้ตรงนะเนี่ย ปัญหาคือมันอยู่ตรงนี้แหละ คือถ้ามันไม่ตรงเนี่ย ตรงปะ โอเค หวังว่ามันจะตรงนะ เฮ้ย โอเค เดี๋ยวผมมาขวาหน่อย ตรงปะ โอเค คือกระโดดไป โอเค เริ่ม ต่อย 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 เฮ้ย เด้งหนึ่งครั้งละ แต่ ต่อย ต่อย เอ้ย ได้ว่ะทุกคน เอาชิบหายละ ใครยิง น่าจะบอดปะ โอเค สรุปคือทำได้นะครับ เราสามารถลงมา โดยที่ไม่ตาย แต่เราทำเพื่ออะไรครับทุกคนโอเค จากที่ทุกคนเห็นในคลิปนะครับ คือเขาเนี่ยทำการนอนแล้วก็มุดมุดเข้าไป ให้มันตัวบั๊กเข้าไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ทำการนั่ง โอเค เดี๋ยวเราไปลองกันในโหมดซอมบี้นี้ โอเค ตอนนี้กำลังรอผู้เล่นอื่น เดี๋ยวผมเนี่ยลองเทสก่อนเลยแล้วกัน ได้ปะ เฮ้ย อ้าว มันยังเด้งนี่หว่าทุกคน13 วิ มันเด้งว่ะ เฮ้ย โอเค ผมได้แล้ว ผมได้แล้วทุกคน โอเค เนียนปะ โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ เฮ้ย อ้าว มันคือซอมบี้มันเห็นแล้วทุกคน คือทำได้นะ ทำได้จริง แต่ซอมบี้เหมือนเขาเนี่ย เหมือนเขาเห็นเลยนะ คือผมไม่แน่ใจว่าซอมบี้เนี่ย มันมีจุดบอกในแผนที่หรือว่าอะไร เดี๋ยวผมต้องเอาตอนที่ไม่มีใครเห็นผมเลย เวรกรรม โอ้ย โอเค ตอนนี้แหละ โอ้ ไม่ได้ว่ะทุกคน ยังมีคนเห็นอยู่ ผมจะไปข้างบนนู่น ข้างบนนู่นก็ไม่น่าจะได้ปะ โอเค เดี๋ยวผมมันมีอีกจุดหนึ่ง อีกจุดหนึ่งเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ แต่ถ้าผมทำเนี่ย คนอื่นก็เห็นดิ คือผมต้องทำให้ไม่มีใครเห็นผมเว้ย แต่ตอนนี้ซอมบี้มีกี่ตัวเนี่ย <laughs> What the heck เห็นปะ คือเขาเนี่ยเล็งดูเลยเว้ย เขาก็จะเห็นผมตั้งแต่แรกนี่แหละ ชิบหายแล้วไงแล้วกูเป็นเนี่ยนะโอ้ ผมไปขึ้นตรงนี้ เสร็จโจร <laughs> โอ้โหเพื่อนบังกูโอ้โห คนนี้ ผมขอละกัน โอ้โห โอเคสรุปการที่เราเข้าไปแอบในฟักทองเนี่ยสามารถทำได้นะครับแต่การที่เราจะทำให้คนอื่นไม่รู้เนี่ยคือต้องให้ไม่มีใครเห็นนะครับ คืออันนี้เกรียนมากผมบอกเลย อันจึ๊บจึ๊บจึ๊บอันเน่อันเน่ <laughs> ตัวนี้มีล้อนะ ผมบอกเลยอ้าวกดออกเฉยเลย <laughs> สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป